วันที่ 4 สิงหาคม 2566 ความเคลื่อนไหวธิอาโก เทเซียรายอดนักสู้กุนขแมร์ชาวบราซิลที่ได้รับสัญชาติกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้ธิอาโก้ได้ชกมวยไทยก่อนจะย้ายไปกัมพูชาพร้อมสร้างค่ายศิลปะการต่อสู้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นยูยิตสูกุนขแมร์และอื่นๆในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจากนั้นเจ้าตัวได้ประกาศลาออกจากคุงคเมอร์อินเตอร์เนชั่นแนลไฟเตอร์ที่มีสเรจันทรเป็นผู้ดูแลเรียบร้อยแล้วและยังได้โพสต์ภาพสักรูปพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทับคำว่า มวยไทย ที่บริเวณแผ่นหลังทั้งหมดอีกด้วยเพจ Facebook ครูอัดครัวร่องมวยไทยได้โพสต์เรื่องราวต่อไปของธิอาโก้ว่าจะย้ายไปที่ไหนต่อโดยมีข้อความว่าวงในบอกไม่แน่อาจจะกลับมาทำมาหากินที่สมุยประเทศไทยอีกครั้งหลังประกาศแยกทางกับสมาคมกุนขแมร์สื่อกัมพูชาชื่อดังอย่าง CSB Sport รายงานว่าธิอาโก้ประกาศชัดปฏิเสธทุกข่าวลือเกี่ยวกับการกลับประเทศไทยแถมเจ้าตัวยังได้แชร์โพสต์ข่าวดังกล่าวเพื่อยืนยันอีกทางด้วย